สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมีรถกระบะสวยๆเกียร์ออโต้นะคะ เข้ามาใหม่มารีวิวอัปเดตให้กับลูกค้าดูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นรถคันนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว G นะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า ได้เป็นเกียร์ ออโต้เลยนะคะ เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะคะ รถเพิ่งเข้ามาจอดสดๆร้อนๆเลยนะคะ ราคาพิเศษขายอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถใช้งานมือเดียวนะคะ คันนี้ นี่สภาพสวยเดิมเป็นสีบรอนซ์นะคะ รถสวยสีสวยดูแลง่ายนะคะ ติดแครี่บอยมาให้เรียบร้อยนะคะ ลงเล่มให้ลูกค้ามาเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันนะคะว่า ออปชั่นนะคะลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นโฉมปี สองพันสิบห้า นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยนะคะคันนี้ทะเบียนสวยมากนี่ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ สีเดิมๆทั้งคันนะคะเป็นสีบรอนซ์สีสวยดูแลง่าย ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะสำหรับสีนี้ แม็กอลอยแท้โรงงานนะคะแม็กเป็นขอบสิบเจ็ด เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะแม็กขอบสิบเจ็ด ยางนะคะยางเป็นปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะทั้งสี่เส้นยางบิสโตนปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะใช้ได้ยาวๆนะคะยางใหม่ ปี ยี่สิบ เลย กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นโครเมียมแบบนี้แล้วก็ติดฟิล์มมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในเลย มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดด้านในรถนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นสีทูโทนนะคะคอนโซลเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังเป็นปรับไฟฟ้านะคะเบาะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับใดๆทั้งสิ้นนะคะเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรถรถดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็รถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูนะคะ ออปชั่นมาจัดเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับเลขไมล์นะคะคันนี้วิ่งไป สองแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะคะไมล์แท้นะคะไมล์แท้ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้ไมล์ สองแสน กว่ากิโลรถปี สองพันสิบห้า ถือว่าใช้งานปกติแล้วก็ที่สำคัญ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถือว่าถูกมากๆได้สเปคตัวท็อปออปชั่นครบจัดเต็มแบบนี้นะคะ รถสวยรถเดิมนี่ดูตามหัวน็อตนะคะไม่มีขยับเลย ไม่มีการโดนชนข้างๆมาแน่นอนนะคะ สภาพสวยน่าใช้จริงๆนะคะรุ่นนี้ขับดีแน่นอนมีในส่วนของ Navigator นำทางมาด้วย อันนี้อาจจะขึ้นแบบนี้นะคะเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ เอส ดี card นะคะก็เดี๋ยวตอนที่ลูกค้ารับรถกลับบ้านเนี่ยจะใส่การ์ดให้ไปนะคะแล้วก็ จอเนี่ยจะเป็นจอแท้จอทัชสกรีนแท้โรงงานเลยนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดนะคะแล้วก็แอร์ปรับออโต้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แล้ว พวงมาลัย ไม่มีสึกหรอนะคะดูสภาพซะก่อนเลยนะคะว่ารถน่าใช้จริงๆ โตโยต้านะคะเขาเน้นเรื่องความทนอยู่แล้วนะคะ ใช้ได้ยาวๆ ระบบมาครบนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทุกบานนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นทรัลล็อกมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าดูนะคะ กระจกทุกบาน มีตาปั๊มของโตโยต้านะคะก็การันตีเลยรถเนี่ยไม่มีการโดนเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนกระจกเดิมๆจากโรงงานเลย สำหรับด้านในรถนะคะนี่ เบาะนะคะสวยมากรถไม่ช้ำจริงๆนะคะ ไมล์สองแสนไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะเพราะว่า ถ้าเจ้าของเดิมดูแลรถดีนะคะพี่ใช้ได้ยาวๆรถเข้าศูนย์ตลอดเปลี่ยนอะไหล่ศูนย์แท้ การันตีนะคะใช้ได้ยาวๆรถสวยจริงๆแล้วก็คุ้มด้วยในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่สีบอลนะคะสีเดิมทั้งคัน มีในส่วนของแคลรี่บอยนะคะด้านหลังมาด้วย กันแดดกันฝนคือใช้ได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้ลงเล่มมาพร้อมแล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะลูกค้าท่านไหนที่ไม่ใช้ในส่วนของหลังคาแคลรี่บอยด้านหลังก็สามารถถอดออกได้นะคะ นี่ ตัว G สองจุดสี่ ตัว G นะคะโลโก้รถมาครบหมด โลโก้มาครบหมดนะคะมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะคะออปชั่นมาครบเลย นี่อ่ะเปิดในส่วนของ Carry Boy ให้ดูนะคะ แม็กไลเนอร์ สภาพนะคะคือไม่ช้ำ ดูนะคะไม่รถไม่ได้มีการบรรทุกของหนัก ของเยอะแน่นอนเพราะว่า ดูนะคะร่องรอยการใช้งานแทบไม่เห็นเลย ริ้วรอยแทบไม่มีนะคะ ได้คันนี้ไปคือคุ้มจริงๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ ออกง่ายๆได้ทุกอาชีพขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ นี่ สภาพ ไฟด้านหลังนะไม่มี แทบไม่มีร่องรอยอะไรเลย ไม่มีแตกไม่มี อะไรเลยนะคะก็คือสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะอันนี้เครื่อง สองจุดสี่ เป็นเครื่องดีเซล สีเดิมทั้งคัน ได้ยางใหม่ด้วยยางปี ยี่สิบ สเปคนะคะ ตัวท็อปน่าใช้งาน เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์กันเลยนะคะว่า เครื่องยนต์นะคะจะสวยสดขนาดไหนนะคะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เครื่องดีเซลเดิมแท้โรงงาน นี่เปิดมานะคะ รถใหม่สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้า คานหน้าเดิมหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนอยู่ครบหมดนะคะ คานหน้าตรงไม่มีคดงอ บาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานเนี่ยลูกค้าสังเกตดูได้เลยรถคันนี้สวยจริงๆ มาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพจรถอยู่ครบสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบ รอยมาร์กสีนะคะจากโรงงานอยู่ครบหมด ฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีการถอดไปทำสีใดๆทั้งสิ้น สภาพสวยจริงๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจน แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ รอยอาร์คโรงงาน ครบหมดสติกเกอร์โรงงานนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของฝากระโปรงมีตาปั๊มของ Toyota เนี่ย Revo จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะมีอยู่ทุกคัน หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ มีระบบ เอ บี เอส มาให้ครบเลยนะคะ เครื่องเดิมไม่มีเยิ้ม นี่ซื้อรถนะคะ แค่ดูเครื่องยนต์ว่าเครื่องเดิมแล้วก็ขับดีนะคะ พี่มาดูได้เลยไม่ผิดหวังนะคะ รถมือสองสภาพเกรด A นะคะ รถแบบนี้นะคะ น่าซื้อมากๆสำหรับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว G นะคะ ตัวท็อปปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากสอบถามรายละเอียดข้อมูลการจัดไฟแนนซ์หรืออยากดูรูปรถเพิ่มเติมนะคะ ทักไลน์หานุกได้เลยนะคะ สนใจยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะคะ เข้ามาดูรถและทดลองขับได้ด้วยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการนะคะ ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วย สนใจยังไงติดต่อหานุกได้เลยนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วย ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวมีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ